สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกรอบรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 2 มิตินะครับ จะมีความนูนสูงต่ำลึกกว้าง แค่กรอบรูปข้างนอกก็เป็นลายไทยสลักแล้ว แล้วกรอบรูปด้านในก็ยังมีส่วนลึกจมลงไป แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้สลักลายนูนสูงต่ำ2มิติอย่างชัดเจน พื้นพรมที่เราเห็นลายพรมเนี่ยแกะสลักเป็นลวดลายสวยงามชัดเจนเหมือนเราไปยืนในห้องแล้วมีพรมตรงนั้น เสื้อผ้าต่างๆนะครับ พลิ้วดูนูนออกมาเหมือนในหลวงร.9ยืนต่อหน้าเราเลย แล้วก็ยังมีผิวหน้าผิวคอที่เรียบ ผิวหน้าขาที่เรียบนะครับ รองเท้าก็เป็นลายฉลุสวย กางเกงก็สวยอ่ะให้เวลาเพื่อนๆ3วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินกดหยุดเลยครับ แคปภาพเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง เพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดนะครับของลายไทยว่ามันละเอียดทุกจุดเลยครับเพื่อนๆกรอบรูปด้านในเนี่ย 2-3 ชั้นเลยกันเลยทีเดียวนะครับ ดูสิครับรายละเอียดของโต๊ะขาโต๊ะเก้าอี้พานมาดูตรงกลางกันบ้าง ลายไทยสวยตั้งแต่ข้างบนกรอบรูปด้านในกำแพงข้างหลังมีตัวหนังสือสลัก เสื้อในหลวงโอ้โหพลิ้วมากครับ ดูแขนเสื้อพลิ้วมากเหมือนในหลวงมายืนจริงๆเลยนะครับ แล้วดูด้านขวาครับ สุดๆครับลายมีลายเหมือนกับเทวดาบนกำแพง มีลายรูปวัดนะครับพานพัดโอ้โหขาโต๊ะเก้าอี้ที่นั่ง นูนเหมือนของจริงเลยครับ <coughs> ทีนี้ผมจะลากลงมาให้ดูครึ่งเข่าแล้วเนาะอันนี้ให้ดูเต็มๆเลยเต็มๆแล้วนะครับทีนี้ผมจะลูดมาด้านซ้ายก่อน เพื่อนๆดูสิ พรมอ่ะเหมือนยืนอยู่บนพรมที่มีลายไทยจริงๆเลยนะครับ เป็นภาพนูนที่สวยมากๆ แล้วผมเลื่อนมาตรงนี้ตรงกลางครับ5วิผมจะเลื่อนนะครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินดูสิเพื่อน รายละเอียดแขนเสื้อชายเสื้อโอ้โหกางเกงดาบปอกดาบละเอียดมากครับ เรียกได้ว่าคนแกะนี่กะว่าแกะครั้งเดียวนี่สวยกว่าคนทั้งโลกทำเลยนะครับสำหรับภาพที่ผมต้องบันทึกไว้นะครับ เพราะว่าคนรวยเวลาเขาซื้อไปเนี่ยเขาซื้อไปเก็บเขาไม่ได้ซื้อมาโพสต์โชว์ ดังนั้นผมต้องบันทึกภาพนี้เก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวคนรวยซื้อไปเขาก็เอาไปเก็บละ เขาไม่ได้เอามาโชว์นะครับ ผมจึงต้องบันทึกภาพนี้เก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่ากรอบรูปนี้มันสวยอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ และใครก็ตามที่กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube นะครับ ใครกดติดตามแล้วก็ไปกดในช่อง YouTube เลย จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ ย้อนหลังจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้แล้ว คลิปหน้าผมจะนำเหรียญหรือแบงค์ที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ bye bye ไปแล้วนะครับเพื่อน สวัสดีนะครับ 4 นาทีพอดีเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับ ให้ดูอีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหม ดูรายละเอียดสิ ไม่อยากจะเชื่อเนาะ สวยมากๆเลยครับ